มีพันธมิตรแทบทุกค่ายแหละครับเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครและไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับใครด้วย
อืม
ผมคนทำมาหากินครับ
ค่ะ กับเหตุการณ์นี้มันอืม
พ่อแม่ก็นะครับเลี้ยงน้ำพอก็น้ำคู่แหละครับสานต่อจากพ่อแม่แล้วก็ไม่ต้องการทะเลาะยิ่งคำว่าทะเลาะมันมันไม่ดีแล้ว
ๆ มันไม่ดีอืม
อืม
ครับ
มัน
แฟนๆก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นแบบไหนก็ตัดสินใครจะว่าให้ผมก็ว่าไปใครจะอะไรยังไงก็ใครจะชื่นชมผมก็ต้องขอบคุณเรื่องสำหรับเรื่องนี้นะครับขอยุติไว้ดีกว่าเรื่องนี้เราก็ทำงานของเราไปดีกว่าไม่อยากโฟกัสมาที่เรื่องนี้นะครับโดยแท้จริงแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม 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 อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะที่มาใหม่รุ่นรุ่นหลังๆยังไม่ได้เซ็นเหมือนกัน
อืม
ครับ
มีการเปิดใจกับน้องๆอ่าลูกๆในวงไหมครับกับ
เปิดใจครับผมเปิดใจครับแล้วก็พูดคือเดี๋ยวถึงวันเวลาคนไหนอยู่ไม่ได้ก็ยกมือบอกพ่อเลย
อืม
พ่อพร้อมที่จะแบบคนไหนจะไปอยู่ตรงไหนผมสนับสนุน
อืม
นะครับบอกเลยว่าพร้อมที่จะสนับสนุนด้วย
อืม
ได้ดีพ่อก็ดีใจด้วยนะครับแต่ว่าคนไหนไปแบบเออยังก็ต้องปรับตัวเองเรียนรู้ตัวเองให้เก่งให้อะไรขึ้นนะครับส่วนบริบทของสาวน้อยเพชรแพงนะครับเราก็อยู่ในอาณาจักรของเรา
อืม
นะครับผมไม่ฝากบอกดีกว่านะครับผมพูดเฉพาะเรื่องผมดีกว่านะครับฝากพี่น้องมาเมืองสาวน้อยแพงมวลอย่างเดียวครับมวลอย่างเดียวเต้ยเสด็จอย่างเดียวนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับว่าจ้างได้ครับนี่แหละ
ถามถึง
ยังไงครับโจ
Drama ที่เกิดขึ้นหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง?
เล่าเหตุการณ์หน่อยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าจะเคลียร์กินข้าวกันแล้วก็โดนสะบัดบ๊อบอ่ะประจักษ์ชัยปฏิเสธการเจอเหรอ
ผมก็ไม่ว่างครับขออนุญาตนะครับ
อุ้ย
อืม
พอดีพี่เคทักหาผมพอดีผมก็มีงานอยู่
อืม
นะครับไม่เป็นไรครับผมโอ้ตอนนี้เช้ากลางกลางวันมีงานกลางคืนก็มีงานครับ
อืม
ให้ให้บอสโจได้เล่าเท้าความหน่อยเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยที่น้องมาลาวงไปสำหรับน้องอะครับ
ครับ
อืม
คือผมไม่อยากพูดอีกครับผมอยากให้มัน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 จบไปดีกว่าครับเรื่องสลับแบบนี้เนาะเพราะว่าเรานะครับไม่อยากขอพูดประเด็นเรื่องนี้นะครับ
อืมอ่ะคือเอาง่ายๆสรุปนะคือตอนนี้พ่อกับทางอีกฝั่งหนึ่งได้มีการพูดคุยกันไหมหรือหาข้อตกลง
ผมพูดใน Facebook ผมแล้วนะครับคือขอแบบเรื่องสำหรับเรื่องนี้นะครับขอยุติไว้ดีกว่าเรื่องนี้เราก็ทำงานของเราไปดีกว่าไม่อยากโฟกัสมาที่เรื่องนี้นะครับโดยแท้จริงแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะ
อืม
นะครับไม่ได้มีในส่วนที่จะต้องมาแบบคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ต้องตัวเองที่ต้องมาต้องปวดหัวหรือต้องอะไรเพราะว่าผมมีงานเยอะนะครับอยู่วงทำงานวงอยู่บ้านก็ทั้งรถแห่ทั้งรถแห่สองคันอ่าทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกทั้งเรื่องค่ายเพลงทั้งเรื่องทำเพลงแต่ละวันนี้แทบจะไม่ได้พักผ่อนนะครับพักผ่อนน้อยแล้วไม่อยากให้มาต้องโฟกัสเรื่องตรงนี้ครับ
อืม ตัวพี่โจเองเข้าใจตัว อ่า ตาประจักษ์ชัยเข้าใจ แฟนคลับบางคนเขาไม่เข้าใจ พี่โจอยากจะบอกอะไรกับ
มีอะไรอยากจะบอก
แฟน ๆ บ้างไหมคะ?
อยากจะบอกแฟนๆนะครับก็คือในส่วนบริบทของสาวน้อยเพชรแพงนะครับเราก็อยู่ในอาณาจักรของเรา
อืม
นะครับผมไม่ฝากบอกดีกว่านะครับผมพูดเฉพาะเรื่องผมดีกว่า
อืม
นะครับฝากพี่น้องมาเมืองสาวน้อยเพชรแพงมวลอย่างเดียวครับมวลอย่างเดียวเต้ยเสด็จอย่างเดียวนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับว่าจ้างได้ครับนี่แหละครับแต่เรื่องอื่นผมไม่พูดดีกว่า
อืม
นะครับแฟนๆแฟนๆทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะตัดสินได้แต่ละคนแฟนๆก็นั่นแหละนะครับเรื่องไหนทุกวันนี้โลกโซเชียลแฟนๆก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นแบบไหนก็ตัดสินใครจะว่าให้ผมก็ว่าไปใครจะอะไรยังไงก็ใครจะชื่นชมผมก็ต้องขอบคุณนะครับ
อืม ณตอนนี้ก็คือปล่อยผ่านเดินหน้าในการทำผลงานผลิตผลงานอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรื่องนี้ตั้งแต่แรกๆถ้าใครไล่ตามไทม์ไลน์ของผมมันก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ใคร
อืม
อืม
นะครับผมก็อยู่ในสื่อของผมอยู่แล้วในสื่อซึ่งนะครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งผมมีคนติดตามอยู่สอง สองล้านสี่แสนคนเราก็ไม่ได้ใช้สื่อของช่องสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยไปบิดเบียนข้อมูลหรือไปพูดให้ร้ายใครเพื่อจะให้มันภาพออกมาไม่ดีไม่มีครับไม่เคยคิดแบบนี้ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการนะครับไม่เคยพูดยกตรงข่มท่านให้ใครนะครับมีแต่ชื่นชมกันเรามาช่วยสืบสานสร้างงานศิลป์ด้วยกันสร้างงานศิลปะนะครับด้วยกันนะครับผมมีพันธมิตรแทบทุกค่ายแหละครับเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครและไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับใครด้วย
อืม
ผมคนทำมาหากินครับ
ค่ะ กับเหตุการณ์นี้มันอืม
พ่อแม่ก็นะครับเลี้ยงน้ำพอก็น้ำคู่แหละครับสานต่อจากพ่อแม่แล้วก็ไม่ต้องการทะเลาะยิ่งคำว่าทะเลาะมันมันไม่ดีแล้ว
ๆ มันไม่ได้อืม
อืม
ครับ
มันกระทบกับวงของเรายังไงบ้างคะ กับเหตุการณ์นี้ครับพี่โจคะ
กระทบกับวงไหมผมว่าคงไม่มีไม่กระทบหรอกมั้ง
อืม
เพราะว่าถ้าคนติดตามว่าที่ไปที่มาอะไรยังไงมันไม่ได้ไม่ได้มีส่วนที่กระทบครับเพราะว่าศิลปินของผมอะนะครับกับน้องที่ออกไปแล้วเรายังไม่ได้ที่จะแบบแบบแบบโชว์น้องอะไรมากมายอย่างเงี้ยเพราะน้องอยู่ในช่วงฝึกหัดอยู่
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อ
ครับมันก็เลยน้องยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคือเรามองว่าน้องความสามารถยังยังยังไม่ถึงที่ในการทำเพลงหรือใน
ค่ะ ทำอืม
ให้น้องอยู่ในช่วงเพาะบ่มอยู่ฮะ
ค่ะ
เราก็เลยแต่น้องได้ลาเราก็ไม่เป็นไร
อืม ๆ
นะครับคนอื่นที่มีอีกเยอะอยู่ในวงที่กำลังเรากำลังจับตานะครับ
อือๆๆ
หลังหลังจากนี้เวลาที่เราเอ่อเปิดออดิชั่นแล้วรับศิลปินคือ
จะต้องสกรีนมากขึ้นไหมคะ?
พ่อคิดว่าน่าจะต้องแบบสกรีนแล้วเซ็นสัญญาเลยไหมหรือว่าก็คือจะแบบ
แต่ละคนมันจะแตกต่างกันครับเพราะว่าคือเข้ามาแล้วบางคนที่เราคิดว่าอันนี้ความคิดเรานะยังไม่เซ็นสัญญาเพราะว่าคือเราเราแฟร์ๆก็คือเราดูใจกันไปก่อนไง
อืม
อันดับแรกก็คือพ่อรับไว้คือรับไว้เพื่อให้เขาได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์
อืม
โดยโดยไม่ต้องว่าเข้ามาแล้วต้องเซ็นสัญญาเลย
อืม
ค่ะ
เราเอาใจวัดใจใจ
อืม
อืม
แลกใจกันไปก่อน
อืม
อืม
ถ้าเขาอยู่ได้อ่า เราก็ค่อยพร้อมเซ็นหรือวันไหนที่เรามองแล้วอ้าวเด็กคนนี้มีสมมติว่ามีอยู่ห้าคนเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ยให้เขาได้ฝึกฝนประสบการณ์อยู่ถ้าเขามีใจสู้กับเราถ้าวันเวลาที่ที่เขาเก่งแล้ววันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเองครับ
ค่ะอืม
อืม
เราก็มาคุยกันสมมติว่าจะทำเพลงแล้วเราก็จะมานั่งคุยกันเรื่องสัญญากันอย่างนั้นอย่างนี้สลับค่ายเพลงแต่ว่าอยู่วงศิลปินมีมีมีสัญญากันทุกคนอยู่แล้วแต่ว่ามีบางคนที่เด็กที่เรารับมาใหม่เนี่ย
อืม
ครับก็จะแบบ ดูใจกันก่อน
อืม ณตอนนี้เด็กที่มาใหม่มีประมาณกี่คนคะที่แบบมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์
อืม เราไม่ได้เซ็น
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่โจ
มีอยู่ครับสามสี่ห้าคนอยู่วันก่อนที่ประชุมกันก็ยกมืออยู่สี่ห้าคนอยู่
อ๋อ
นะครับน้องที่มาใหม่รุ่นรุ่นหลังๆยังไม่ได้เซ็นเหมือนกัน
อื
ครับ
มีการเปิดใจกับน้องๆอ่าลูกๆในวงไหม
มๆ ๆ
เปิดใจครับผมเปิดใจครับแล้วก็พูดคือ
ครับกับน้อง
เดี๋ยวถึงวันเวลาคนไหนอยู่ไม่ได้ก็ยกมือบอกพ่อเลย
อืม
พ่อพร้อมที่จะแบบคนไหนจะไปอยู่ตรงไหนผม สนับสนุน
อืม
นะครับบอกเลยว่าพร้อมที่จะสนับสนุนด้วย
อืม
นะครับ
แสดงว่าเกิดเหตุการณ์มานี่โจก็ประชุมน้องๆลูกวงทุกคน
แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะมีการก็คุยกันมาเรื่อยอยู่นะ
ประชุมอยู่แล้วอืม
นะครับแต่ว่าขอให้พูดกับพ่อตรงๆแค่นั้นใครจะอะไรยังไงแต่ว่าคนไหนมีสัญญาแล้วก็ต้องให้ทำตามสัญญาเพราะว่าก่อนทำสัญญาเนี่ยต้องพูดกับใจตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ว่า ตัวเองจะตกลงไหมสมมติว่าเราตกลงกันว่าสัญญากี่ปีกี่ปีแล้วเงื่อนไขอะไรต่างๆอ่านก่อนเซ็นสัญญาให้ดีนะลูกๆทุกคนค่อยตัดสินใจเซ็นสัญญา
อืม
อืม
อย่างในเรื่องสัญญาคือพ่อบอกว่าเซ็นใหม่ๆยังไม่ได้เซ็นอย่างน้องอุ๋งอิงอย่างนี้ได้เซ็นไหมครับกลัวเขาจะ ไปจากสาวน้อยไหมครับ
องค์อิงก็คือสัญญาห้าปีนะครับสำหรับลูกตรงนั้น
อ๋อ
ครับตอนที่มาใหม่ๆองค์อิงเซ็นวันที่ วันที่หลังจากที่ที่อยู่บนเวทีแล้วแค่วันสองวันเองเลยนะมาตกลงลุยงานกันเลย
อาใช่
ครับ
อืม
ศิลปินทุกคนในสัญญาเท่ากันไหมคะ
ไม่ครับแตกต่างกันนะครับแต่บางคนสี่ปีห้าปีแปดปีเก้าปีแล้วแต่ตามความเหมาะสมที่เราคิดไว้ว่า
เราเป็นคนเสนอให้เขาอืม
ใช่ครับพูดคุยกันครับเอาลูกสมอย่างโซเฟียเนี่ยอย่างฮักแพงอย่างนี้แปดปีเก้าปีเราดูว่าคือเราเพาะบ่มไว้คือ ให้เขาประมาณ โตขึ้นประมาณนี้
อืม
อ่าน่าจะ ประมาณนี้ ครับ ให้เขาได้เรียนรู้อยู่ประมาณ
ถ้าเราไม่
สองสาม ปีอย่างเงี้ยยังยังไม่เร่งให้เขาที่แบบคือเด็กเขาอายุไม่เยอะอย่างเงี้ย เรารออีก สามสี่ ปีอย่างเงี้ยค่อยจะแบบปังอย่างเงี้ยอันนี้เรามาอยู่ในการเรียนรู้อยู่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบ จะปังปังปังมันคงไปไม่ใช่มันต้องใช้เวลาเพาะบ่ม
แต่ก็จะเดินทางไปทัวร์ด้วยกันตลอดเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่ครับไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับวงใหญ่ไปเรื่อยๆครับ
อื
พ่อค่ะกับประเด็นที่ว่าพอน้องได้ออกจากวงไปเนาะก็มันมีเรื่องในเรื่องของการที่จะแบบจะขอใช้ชื่อเดิมบ้างหรือว่าจะมีการเปลี่ยนชื่ออันนี้พ่อ
โอเคไหม
เห็นยังไงบ้างหรือไงคะ
ผมไม่ติดครับ
ไม่ติดเพราะโจตั้งเองใช่ไหม
ผมไม่ติดครับ ผมตั้งเองครับ แต่ว่าน้องจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกเลยครับ
อืม
อืม
ครับ
ก็คือพ่ออนุญาตถ้าเกิดน้องจะใช้ชื่อเดิมก็ได้
ครับ ในในก็ยินดีอยู่เหมือนเดิม
อืม
นะครับ ในในใจผมก็ยินดีอยู่เหมือนเดิม ยินดีกับลูกๆที่ออกไปหรือรุ่นก่อนๆที่อะไรเราก็ยินดีนะครับ ไม่มีปัญหาที่จะมาให้ทะเลาะอะไรใครได้ดีพ่อก็ดีใจด้วย
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าคนไหนไปแบบเออยังก็ต้องปรับตัวเอง เรียนรู้ตัวเองให้เก่งให้อะไรขึ้น
อืม
นะครับ ถือว่าในส่วนหนึ่งก็เรายังมาอยู่ในบ้านสาวน้อยเพชรแพง
อืม
เวลาห้วงหนึ่งยังมาใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม
ครับ
ถือว่าเจอปัญหาหนักไหมคะตั้งแต่ต้นปีทั้งเรื่องของการไปแสดงที่ศรีสะเกษจนมาเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดราม่าหนัก
ไม่หนักหรอกครับ แก้แก้ปัญหาไปนะครับ เพราะว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องสู้ไปกับโชคชะตา บางครั้งเหนื่อยบ้าง ท้อบ้างนะครับ เจอปัญหาบ้างก็ค่อยแก้ปัญหากันไป เพราะว่าเราทำงานทุกวัน เรามีงานทุกวัน มันก็ต้องเจอปัญหาทุกวัน แต่เราค่อยๆแก้ไปครับ
อุ้งอิงให้กำลังใจพ่อยังไงบ้างคะอุ้ง
ปรับไป
อ๋อลูกสาว
อิง
ครับ
คุณไห
ก็พูดคุยกัน แต่ว่าสำหรับลูกๆเรื่องเรื่องแบบนี้ก็คือลูกๆทุกคนแหละครับ ให้กำลังใจพ่อแต่ว่าขอเป็นเป็นทุกคนอ่ะทำหน้าที่ของตัวเองซะ
อ่า
เดี๋ยวเรื่องใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง หรือทีมผู้บริหารจัดการเอง ครับ ให้ลูกๆทุกคนไม่ต้องมาคิดอะไรกับเรื่องแบบนี้
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ